โอ้ย โอ้ ล้มครับ ใหญ่ โดครับ ตัวอะไร อยู่ครับ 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 ขึ้นมา โอ้โห เต็มคำนะครับ ใบเคาะนะครับ jump spring นะครับ กบยาง jump spring นะครับผมนะ ตัวที่ 5 นะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ บิน โอ้โห อยู่ครับ